โอ้ยไผสิกินมัน
กินเอง
หมดนี่นี่
ไม่ใช่จะตกใจโอ้ย นี่แล้วแล้วทุกคนเอ้ย โอ้
มีตัวมันดีคือตา
โอ้ยขอชิมมึงเบิ่ง
อย่าบ้าเลย
อ่ะอ่ะ
คือคอยบ่
สี่มึงมึงจากบาท
นี่
น้ำมันยังนี่
น้ำปลาแดกมัว
เออน้ำยาปลาแดก
น้ำยาปลาแดกค่ะวะ โอ้ยงามเลยดิ
เอาผ่าฮะเอ็นบ่ผ่า
สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับน้องแววคนงามคือเก้า วันนี้กับครอบครัวเนาะทุกคน อันนั้นสิมาให้เบิงว่าไพ่มาเหมือน มี เอฟ ซี ถามหานำได้ เดี๋ยวสิมาเบิงว่าไพ่มา มื้อนี้เซตอันนั้น ข้าวปุ้น
กินกระปุ่นน้ำยาปลาแดก
ข้าวปุ้นสู้ น้ำยาปลาแดก
พอแล้วเด้อ เป็นวัดหันพอแล้ว
กับคุณแม่
เอ้าปลาแดงนี่เนาะ
อืม อืม
ยอด
อันนี้แล้วก็เราเอิญปลาแดก
ซอยคาเนาะเอากะ
อืม
เบิดเลยบ่แม่ มือไหมนี่
ประแดกแต่เนาะ
อืม
ได้แล้วบ่
กิน กินแรง
เอาโค้งโทรมาแล้วบ่
หอมมากเลย
ก็ถาม
กินปลาแดงแห้งนี่ โอ้ขนหอบเลยกินปลาแดง
บอกสิเอิญว่าน้ำยาปลาแดก
น้ำยาปลาแดกหรือน้ำยา บ่มีอันนั้นบ่บ่มีกะทิ
อันนี้ก็พ่อแล้วให้เจ้าเล็กน้อย
บ่ได้ใส่กะทิเนาะแบบน้ำยาปลาแดกพอยก็กำลังสิเคยกินเลยนี่
ไปจำฮะ
ขออันนี้
มันจะไปใช้
ใครอาบน้ำมีคนบออยู่นะ
อืม
สบายดี เอฟซี
นี
น้องเบ่ล
นี่เห็นบ่
โอ้เห็นแต่ในคลิปเพิ่นหวากหวากหวากอยู่กับหมู่เพิ่นแล้วก็บ้าอีหยัง ผู้สาวสำหน่อยกินใหม่ทุกคนเอ้ยบอกมวนบอกว่าบ่ค่อยเป็น
ผู้สาวทำหน่อย
หวากหวากหวากอยู่กับหมู่
คนมาจักที
เออนะ
แม่กำลังเป็นบ่ามอยค่ะ
ฝากติดตามแน่ทุกคนเอ้ย
แหมเจ้าว่า
ผู้ใด ค่าน้ำมัน
เจ้าสิใส่ตีนไก่น้ำบ่ล่ะ
เออใช่เลย
อันเด้
หยาไปเลย
ลูกแกนไปเอา ตีนไก่กับลูกศิษย์ทำไมอยู่ในตู้
เออ
โอ้มีลูกชิ้นน้ำเนาะ
ตู้
ว่าสิเฮ็ด เสากับ ค่าแลนเบียกกันเลย
อืม
มีไส้เลยบ่ใส่ใส่ใส่หม้อ
บ่ได้เฮ็ด เอาเป็นตอนว่าด้วยตามออกบ่แม่
แม่ว่าเป็นตอน
เออบัดนี้เขาจะเอาออกมาตั้งมา
เอาแพงแล้วบ่ได้เอิ้นห้าหนาวเนาะ
ในข้าสันอันน่ะคิง
เออเฮ็ดแล้วเด้
เจ้าว่าสิใส่คิง
น้ำแกงขอบคุณนะ
อยู่ในตู้พุ่นแหละกับถุงผักนั่นเด้อ
ว้าว
เหมือนลี
บักจันเด้อ
เหมือนแห้งเนาะ
ถุงผักนะ
เผ็ดกับบ่ตาย
แฟดกระดับ
ใส่ใส่เพชรจะเห็นคือแมวนี่
อ้าวอันนั้นหันเฮ้ยตัวเนี่ยแจมของข่อยหันไม่หันเก็บ
แล้วก็ปอกนี่ปอกใส่เป็นหน่วยแล้วเนาะ
อืมอืม
บัว
มันเลยจะ
พา
ปอกใส่
ลงมา
เครื่อง
เป็นหน่วย
ตั้มบอกแม่ช่างอ่ะนะ
นั้น
แม่ว่าปอกเป็นหน่วยเลยเลย
ก็นี่ค่ะ
กินไก่เด้
เจียนหันเจียนนี่เจียนนี่เจียนหัน
ต้องพักเด้
บ่เฮามักความลำบากเด้
พักเขียวๆเด้ก็มีพักแดงๆนะ
อืม
ดอกจานไป มันก็ถือคุกโคมอยู่
อันนี้
อ่านไปทิมชะมออันนั้นเอง
เดี๋ยวก็ไม่ใหญ่ตีครับ
เอามาเอามา
นี่เด้เงินรวมทั้งเบิด
ใช้อะไร
รวมทั้งเบิดเจ็ดสิบสี่เหรียญ ต้องเจ็ดสิบสี่ประมาณล้านห้า
นี่ทุกคน
รวมตั้งอันตะกาวของประแดก
เออ
อะไรนะ
แต่ว่าของ
จะเลยแบกจะเลยแบกประแดกได้
แม่งแม่ง
แดงอาจันก็เอาเนี่ยหน่อยคนละห้าแสน
เออ
ได้ล้านป้ายว่ะ
เงินแม่เขาละหลานป้ายผมเด้อ
นี่ทุกคน
อาจารย์ห้าแสนอาญาหน่อยห้าแสน
มีนะเนาะ มี เอฟซี
เย่
ถามมาว่าบ่าวคำแซงไปไส
อืม
มาเข้าแจ้ง ปากเฟ่
บายดีเด้อพี่น้องหากนมามามื้อวาน
ว้าว
เป็น
สวัสดีของตัวแรก
เป็นหวัดเป็นหวัดบ่สบายอากาศเปลี่ยนอากาศหนาว
ของ มาติดทางก่อนเลย
โอ้ย
ภูมิแพ้
เรามีอันนั้นเราก็กินอันนั้นแล้วแม่
เป็นภูมิแพ้ภูมิต้านทานบ่ดีปานใด
เอ อ
สิพากันเฮ็ดแนวใดอะคือบ่เฮ็ดเอ่อน้ำอันนั้นเลย
ไม่มีงบอยากถาม
มันแพง
โอ้
จะสิว่า
บ่มีก็บ่บอก
ระดับ
เอ้ยชื่อเสือที่มาเอาเงินน้ำคอย
โอ้ ย
มันยังคือบ่เว้า
เออ
ว่ามีงอด
มีงาน
บ่มีก็บ่บอกสิได้ไปยืมให้
งอน งอนได้โมเมนต์เงินได้งอน
เออ
ก็บ่ว่าว่าหมูเสียน้ำปลาแดกน้ำปลาแดก
งอนโหลดเลย
สิไปหาเรายืมให้คันบอกแต่เว้น
อืม
ทำ
อันนี้ยังไง
ยังทันบ่ตอนนี้นี่ เพราะว่า ยังไปยืมนี่
บ่ทันแล้วคำเลย
ยังทันนะคิดว่า
โมปิดเดี๋ยว
หมูปิดแล้วเนาะ
แล้วก็ ปิดตั้งแต่สี่ห้าโมงพูนเขาเปิดเงิน ยืม
อืม
ปิดแล้วเนาะ บ่ทันค่ะ
โมเห็นไหน ปิดแล้วปิดแล้ว
แม่สลัดคิงจ้ะ
นี่กำลังต่อ
มีขี้มีขาพร้อมเนาะ มันนี่ครบเว้ย
กินมันหอมยั่วยวนเลยเด้ เอ้า
เอาแม่ก็ว่า กินข้าวได้ก่อนอาบน้ำเดี๋ยวเพิ่นสิมาโดด
เห็ดไปนำยอมือไปนำ
มันสิพอกันกินอยู่บ่กระปุ่นจัก
อืม
น้อยเดียว
ซื้อกระปุ่นแห้งสองโล
สิซื้อมาหลายๆก็บ่เออไปซื้อเอามาอีก
ถ้าสิซื้อสองโอ้ยเอาโดเดียวก็พอแหละ
บ่พอกันกินดอก หนึ่งสองสามสี่
โลนึงบ่
บ่เขาสิซื้อ
ห้าหก
ใส่ว่าเกีย
สองโลเอาโลเดียว
เจ็ด
ตับเลย
ก็พอแหละเพิ่นได้
แปดเก้า
ซื้อกระปุ่นแห้งเอา
แล้วก็ป่นแห้งมาลวกเอาอีก
ตามที่ เอฟ ซี เบิ่งนี่คำใส่กินลายได้มันบ่พอได้
อย่างน้อยก็ห้าโลขึ้นไปแล้วปะ
แต่ละคลิปนะ
มา
อันนี้อันนี้สองโล
ก็สิกินแต่กระปุ่นเลย
คำไส้หั่นน่ะกระซาบหนึ่ง
แม่นบ่
กระสามหนึ่ง
อาไทยก็เบิดและโลป้ายผู้เดียวนี่เกือบเกือบบ่พอ
บ่พอแล้วสั่ง
มันผู้เดียว
ใส่กระซ้ำเลยเหรอ
ยังเฮ็ดเวียกไว้เมื่อยช่วงนี้เนาะให้กินหลาย
เออ
ใส่หม้อเลยบ่นี่
คำแชงคำชัยผู้ผู้ล้านคำคำชัย
เออ ขออีว่า บ่เปลี่ยนหมอน แล้วมันสิซื้อกระปุ่นแห้งมา
เต็มหม้อ
ผู้
เลย
มันบ่เป็นข้องเล่น
อ้าวหันคำ คำแชง
แป้งบักพริกอีกเบล
กินไปเลย กินใส่ไปเลยจะเอามาตั้ง
อืมหอมกลัว
บ่ใส่ได้
แต่ค่ำเมื่อแต่เราไปปะค่ำ
ทำบ่ บ่ได้จะเกี่ยวนะ
ฮะ อืมใส่ชีได้ไล่แน่มันตีเผ็ดๆแน่
มาพฤหัสมื้อนี้
เฮ็ดได้บักพริกอันนี้แกงเฮ็ดตีหน่วยอันนั้นยังเสียบปาก
อืม
เออใส่ตีเผ็ดๆโลดมันจังแซ
เจ้าบอกคอยเด้อเมื่อตะบเก่ง่เห็ดโอ้ยังเคยเลย
บ
เอาไปสด
จะไก่ต้นละปะจ้า
เนี่ย
โทษนะไปไม่ใช่บุตร
ลูกชิ้นป่าบ่
ตัดอยู่ดี
เอาไปล้างแล้วก็มาปา
บ่อาบน้ำก่อน
ซอยบ่อันนี้
โอ้ยใบแทนเฮีย
บัตรคำชัยเด้
อ๋อ
บัตรคำชัยเด้
ใช่มัน
ใส่กระต้ม
มันอากาศหนาวเลยนี่มันจะ
ต้มย่างสลัด
เป็นไข่มันเด้
บ่นะใช้มันห้องอาแบะนี่
เอาวะ
บ่ครบดอกบ่ครบ
กินบางไข่มันเอง
ทายบ่
ไว้พอได้
เท่าไหร
ห้าสิบพัน
สิบพัน
เอาสองมัดก็พอแล้ว
ข้าวพันมาเสีย
ตัดเครื่อง
เออ
สาวตัดเครื่องหรือ
เออพาเครื่องพาเครื่องเออพา
ตัดสี่ตอน
ตัดสี่ตอน
ซ้ำทอน
สามตอนบ่
เงินขอล้าน
มาเป็นเบ็ดเห็ดเป็นเบ็ด
บ่พอ
นั่งอยู่ซื่อๆบ่เนี่ย
เจ้ามันไปนั่งอยู่ใกล้
นั่งนั่งสิ
ลูกชิ้นป่าได้เนาะ
เอาก่อนคอยก็ยังนับเงินคนอ้วน
นี่ทุกคนเลย เปลี่ยนเซฟอีกแล้ว สลัดอันนั้นเนาะเอาพริกตำเมื่อกี้ เกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่ง เอาพริกเข้าตา ใส่เครื่องนึงเนาะ
เออใส่เครื่องนึงก่อน
อืมใส่เบิดนี้นี่
ตัวสีแดงมันใต้ว่าสิบสอง
คือสิ กินบ่ได้
ย่างย่างบดซอง
โอ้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 
โอ้โอ้ยมันความแล้ว
ใต้มันจะ
อยากอยู่เด้
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
เฮ้ย
เห็ดดีๆ
เนาะ
ความ
ใส่เกลือใส่ไล่เถื่อแล้วเขาเห็น
อืม ซีมเบิ้ง
ขนาดมามันเลี้ยงมันยังใช้ได้ เขาก็ฮัก
คือใช้มือถือ
เจ้าอันนี้สามคนแต่แต่เลี้ยงนี่
ข้าวอย่ามันเผ็ดโผดไปซีมเบิ้งในหนามันคือว่ามันเผ็ด
ไม่ได้กินข้าวดีดอก กินแต่อาหาร
พอแล้วนะมันมันมันเผ็ดนะ
ได้หน่อยหนูก็โอด
จะเบิ่งซี่มันนี่ มีลูกดอกลูกโดดอีก
อืม
อืม
ปนานใส่บกข้างคู่
บ่เห็น
ไปเมียอีก
กล่องน้องเบล
แม่แม่เบิ่งนี่
กล่องน้องเบลมัน
จะตามมันเลย
กล่องน้องเบลอยากผ่านมันได้ยังเกรดสี่อยู่
บอก จะตามเลยอ่ำ
เผ็ดอะไรใส่
อ่ำมาเจ้าเจ้าทุกคน
เผ็ดแล้วนะ
เฮ็ดแล้วก็ฟ้าวออก
นี่
บอก
สะใจดีเว้ย
บ่ทัน บ่ทันคำไส้แท้ๆ
ก็ยอมเลยเด้อ
โทษให้แต่คำไส้อันแหละอิหยังกะ
แต่มักมุด
เอาหย่อเมียนเด้อ
จะเจ้าผู้เดียวฮะหมักมัน มาคับอยู่บ่
มันแซ่บ
โยนลงไปเลย
ใส่เลยเนาะ ว้าวใส่ลายเสบลายเป็นงวดนี่
อุ้ย
สิบสิบ
ใส่ลาย
เอาแค่อันเดียวสิ
ใหม่บ่
ใส่ลายล้นลาย
ไล่อันตัว
อืม
นี่นะ
ป้า
อือฮะ
ผักกระเทียม
โถ เบิ่งนี่ นี่
ตักเสกอันนี้เด้อ
แล้วเลยได้ทุกคน
อืมอืมเอาเอา
เซนกับอันนั้นเลย
ตักใส่ถุงยางเลย
เอาเหมือนตึบเนาะทางนั้นเนาะ
แก้วนี่แก้วนี่
มือตึบเลย
แก้วนี่ก็โคกตักใส่ถุงยางเลยลูก
อร่อยอร่อยนะ
ตักไว้เนาะ ตักไว้เอาไว้ทำไม เก็บเครื่องแล้วเลยเนาะทุกคนเลย
ถ้วยใหญ่เฮานี่บ่ได้มี
กะ เฮ็ดเฮ็ดก่อนทุกคนเลย คุณแหละไปเจอกันตอนแล้วคุณแหละ นี่แล้วแล้วทุกคนเลย โอ้
ตัวมันดีคือตา
โอ้ยเขาซีมเบิ่งเบิด
บ้าเคย
อ่ะอ่ะ
ยังคือคอยบ่
สี่มึงมึงจากบาท
นี่นี่
น้ำมันยังนี่
น้ำปลาแดกมัว
ปลาลูก เออน้ำยาปลาแดก
น้ำยาปลาแดกค่ะวะคอยกำลังเคยกิน
ก็แซ่บอยู่
แซ่บบ่
แต่ว่าไผบ่มักคิงก็คือเขาเว้า
ซองแล้วหันเรามามากิน
แต่ไผกินคิงได้ก็แซ่บ
ควรมากน้ำขิงน้ำอันกะทิมากคันน้ำแม่งอันนะฮะคั่วอันยังแหละเออคั่วเนาะเขา
กระส่าย แต่สิบ่ขายนี่ก็กระส่าย
บอกระใส่กระตั้ง
บ่
อ๋อกระต่ายมันสิแซ่บกว่านี้อีก
ไหน
พอช่างสั่งน้ำกระส่ายกระแส
อืม
คิวเนาะ
มันต้องบ่มักเออ
มันมีดราม่าได้เหรอ
แม่งดราม่าแล้วก็แล้วนะ
เอาคนเรา
บ่มักก็คือบ่มัก
อาน้ำก็พูดก็เป็นกระป๋องนะฮะ
เจ้าก็สิกินบ่ลูก
บ่มักเขาก็บ่กิน
อืม
เขาก็บ่ซื้อมา
แต่ว่าเฮ็ดแต่ละเทื่อโซบางหันนั้นตัวนี้มักใส่
หันช่องไปจองกุ้งนะฮะเอาคะแนนลูก
เอาถ้าเอาใส่ลูกศิษย์นี่
อืมหันแรกในลุมลุมฮะ
ลูกใส่เธอเออเอาใบ
อืม
แห่จะ
คำใส่รอคิวก่อนโอ้ยใจเย็นๆดีเลย
จะแหละ ว่า น้ำปลาเอออันน้ำปลา
อร่อยอร่อย
ถ้าเบิ่งเนาะเพิ่นเอานี่เปล่า
ตัวที่ บ้านก็คือว่าน้ำปลา
คิดว่าสิใส่กระสามในตอนแรกนะ
อ่ะมันเลยใส่กระชาม
แม่นะเพราะว่าสิตกเสือกันเนี่ย โตกินเบิดก่อน
กินเบิดก่อนจะเอาไหม
ปาด
แม่จะคือสิเอาไปเสริมงานบุญนี่เบล
อืม
มันสิบ่ไล่ออกนะไพ่บัวนะ
ใส่พระถาดเลย
เจ้าสิกินแบบนี้เลยบัดนี้
เกินเลยนะมันเกินแล้ว
เจ้าเองอ่ะ
เออ
สิมืด
ไม่ใช่บวก
เอาเขาไปจักทั้งหมดเลยลูกเขาหิวจะตายแล้วเดียวนี่
เอ๊ะบัว
อยู่ในถ้วยวาง
เอาเอาขึ้นอีกเลย
ไปบ่ได้บัวฮะ
เอาออกเอาออกขึ้น
นี่แหละพี่น้องครอบครัวที่ แซนจะอบเอา
เอานะเอา
อ๋อ
แซนเจ้าเอา ลายกว่าอบอุ่นอีก
เอาย่อไปวน น้ำลายไปเทียใส่เอาย่อไปทั้งวน
มันก็ สีอึกกระทึกในจักหน่อย
คล้ายๆกันนี่แหละ
มีติดทูน้ำ
กินข้าวนี่แหละ
เดี๋ยวนี้
โอ้ยเจ้าก็เหวา เหวาแนวละ
ไปเยอะก่อนค่ะ
หมูก็อายก่อนแล้วเนี่ยนะ
คนบ่มักคิงบ่มักขาย
ถ่ายก่อน
มะนาวบริมินปันไดดอกสอง
ใส่น้อยเดียวใส่เงียบเดียว
ใจเย็นๆเนาะ
ใส่ขิง
อ่าสิจับให้จ้า กินสะดอกซะ
กินข้าวกินเมื่อ
กินให้เบิ่งว่าแซ่บทำได้
เออ ทางนี้ก็ทำใจก่อน
ได้แล้วก็ย้ายออกตี
แห่ไม่ตะเกียบ
เฮ้ยกินไก่ได้ลายได้หมด
โอ้ยไผสิกิน
กินเอง
หมดนี่นี่
ไม่ใช่จะตกใจโอ้ย
ลายแต่ภาคเดี๋ยวมันบ่ได้ลายเด้
นี่เด้ปุ่น
เออ
อันนี้ก็พักคอย
ครับ
เท่ากับคนบริเมด
อามาตะเกียบมันละเด้ย
อืมแสบบ่
ไม่ตะเกียบ
บ่พอหนัก
บ่พอหนัก
ตักให้อีกจักบวง
อยากให้เจ้าเห็นข้าวลุงเอียบ
เอว
เรายัง
เรียนเบิดแล้วนะ
อยู่บ้านนึง
เรากินซอยป้ากินอันนี้นี่ กระซ่ามหนึ่งพัก
แห่
มึงเดี๋ยวเขาไปทางไหน
กันเอ้ย
มามามาพี่น้องมา
ไม่ใช่นะ
ข้าวปุ้น ว่าสิเฮ็ดกินตั้งแต่ เช้าแต่เพล
มันน่ามาสิออกไปชง
บ่เห็นหุงทางนี้มาทางไหนก่อน
คอยกินกับอันนั้นกินพันกระปุ่นน้ำอูเร็ว
เด้เด้ไปทำบุญ อันนั้น
แม่
แม่แม่เจ้ามาเด้อกิน
แม่ แม่ป้า อยากเอาน้ำปลา เจ้ากินกับยังไงหน่อยใส่เอามาป้า บ่ยัง
เอาน้ำป่าอีกแล้ว
อืมแสบบ่ นี่
ต่อไปมันก็จะเป็น
เขากำลังกินอ่ะใส่เบิดถ้วยหนึ่งเลยถ้วยที่สองเลย
ถ้วยที่สองแหละอู้ยข่อย ยังเคยว่าบางยานี้
ว่าซิเมอร์บดีดีเด้อเตอ แขบแห้งเลย
สมเด้อรัดกระปุ่นฮะเอาตัวพิษล่ะ อืม
จะเบิ่งนิทาน
เอาตัวหลางอันนั้นคักแล้ว
แม่
ตัวหลวกมา
แม่ป้า
แม่
ป้าอยากเอาน้ำป้า
ชื่อมาจากตลาดบ่นี่
อืม
ส้มบ่
อืม
ส้มบ่ขอสู้บ่สม
อืม
โอ้กระปุ่นบริสุทธิ์
ย่างจนจม
นี่ น้องเบลมาบาดผาย นางชิเยาะ
เออ
คำใส่กินสิมืดแล้วบ่จัก
ตัวที่สอง
สวยที่ซ่ามันบ่จักสวยที่ซอง
ลงไปให้อยู่ดี
กินแล้วก็เงยขึ้นแน่
เออ
ลงท้อง
เออสุกมง่ายดี
ในกลุ่มจะมาเดียวจนว่ากลุ่มช่องเทือกับเครื่องถ้วยเครื่องถ้วย
เออ
ฮะแกงเฮ็ดนะหมอ
จะเบิ่งนี่นะน้องเบลนี่ยังคันเยาะสันนี่
เออเออแกงเฮ็ดนะ
เอ๊ะเขาย่อไว้
สิมืดเลยนี่นะ
เราแกงกินนี่ อ่านตอน
ตั้มแล้วนะใช่
จะมาประโยชน์ใส่เอาเอาทีมมาฟองนี่
กินน้ำบ่
แจ้ง
เรื่องเขาฮะ
พอนี้นี่
เอามาแม่มาได้เป็นแบบ
ดู
แกงไม่ใช่น้ำแข็งนะครับเต็มกระตาโหลด
คอยนึกเอาประสันก็ได้
แม่ยังซื้อยัง
ทั้งกระปุ่นทั้งเอียงทั้งมันพัก
ถ้วยเดียวคุ้มนะ
นี่แหละนี่มันนี่กินข้าวนี่
บันไดได้
เบิดบ่แม่จะเบิดบ่
นี่ได้เบิดเกิงหนึ่งเลยดิ
ไปเด้อว่ะ ไปใส่ผม
สิเบิดแหละ
คุณและ
พันพันหนึ่งคอยกินลาย
วุ่นวายหน่อยนึงเด้อทุกคนเอ้ยครอบครัวอบอุ่นแฮง
กินอย่าง
ที่เว้า
กินผัดกระปุ่นอย่างเบ็ดก็กินไม่ได้
บ่แม่นดอก
ไม่รู้อะไรกัน
หมูท่านฉา
อีพ่อกินอีหยังอ่ะนี่บ่ได้กินนะหมูจำเอา
หมูบ่ท่านฉากมัน
กินบ่เป็นกระปุ่น
กินบ่เป็นข้าวปุ้นเนาะ กินข้าว
ลูกค้ำมันแล้วมัน
มันเป็นขี้ไม่ทูก็สิบ่ได้กิน
ซ่อมกับบ่มี
มันมันมืดมันเว้า
ก็เลยบ่กินซ้ำๆมันยาก
ก็เลยจำเอาซะ
สดก็จะบวงสดกับแปลกแปลกแปลกบ่ถือถือ
แนวได้คำใส่แสบอยู่บ่
แซ่บ
อืมนั่นแหละฝีมือน้องเบล
แล้วบ่เขา
เราก็จกตาเองมันมือบ่ได้ล้าง
แล้วบ่เขา
พอแล้ว
พอเลย
ให้แม่ไปล้าง
เพิ่งเลย
น้ำลูกเองปุ๊บ
อ้าวป้าคำโตๆเนาะ ตายาขนาด
เบิดมันบ่
ถ้วยที่จะได้นี่
เบิดบ่
ที่ซอง
แสดงว่าถ้วยที่สาม
บอกเลย
ผลเนาะสลัด ตาเป็นยังนะ
เตรียมต่อ
ตอนเป็นไรอ่ะ
เนี่ยโดนข้าวคั่วซะหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นว่าพวก
แกะขึ้นแบบเอามาต้มแล้วก็ตำ
ขามทุกด้าน
ตำก่อนแล้วก็ไปเที่ยว
ก็ตั้มบ่
เออแล้วต
ตั้มได้ได้ตั้มได้นี่บ่
โอ้ใครไปตำใช่
ยันว่าแบบ
สิหัวว่าได้มาบ้านเจดีย์มาได้อ้าว
นี่ที่ตั้มนี่นี่นี่
ตีกันเลยเด้อบัด
ผมบ่เห็นเจอเอิ้น
ตีกันโหลดเด้อสู้เอ้ยพูดเอาแบบมันยกถ้วยบัดนี้
ำอันแล้ว
บวง
แสบแม่ง
บ่ใส่วงวง
บวงบ่ได้ใจ
รัดบวงมีท่าล่าง
ป้าที่ถั่วบวงเอาขึ้นมาและบลาผู้
เด้มันใจสดเอ้าขอยก็บ่ได้สด
เอาให้ซ้ำนะ
บ่แซ่บคือคนจีนคนเวียดเขากิน
ประสานเขาใส่สร้างแม่งอันนี้นี่แม่งอันนี้เขาเอามือขวดนะโหลดไปไหน
อันนั้นคนอินเดียแล้วบ่แม่นแล้ว
สิบ่แซ่บมันบ่
ใส่กำลังที่น้องเบลทุกคนเอ้ยหมูออกไปเลย
แม่บอก
แทนที่เลนมากแล้วก็ใส่ลม
ดีไพ่จ้ะว่ะ
ถ่วงเป็นตาเตือนเฮ้ย
ขอโทษบางทีก็ชี้ตั้มข้ามันดู
เพชรขนาด
พวกมันทวงพอมากินบางหนึ่งก็
เอ๊ะโต
จำนั่นนะ
บัดอันนี้อีกเอามากินกับปุ่นอีกบัดนี้เห็นได้บัดทีนี้
เจ็บใจ
เกิดใจให้เลย
ขอข้ามแล้วเนาะกลับไว้บ่
หนึ่ง
ให้เขาแล้วช่องก็ แม่ก็
สีเบิดป่ะแม่
บอยบอกว่า
อ่าทุกวันอ่ะ
เด้อข้าวกินทอยมันเบิ่งจ้ะ
เล่นอย่างไรเดียวเอง ขาด
สู้ๆเด้อ ให้มันเบิดเด้อเบิดให้มันเบิดกะว่า อันนั้นมันสิเบิดอยู่บ่ เบิด
กินเองยาวเขาไปเอาไล่ซ้ำคน
ไม่นานจะมากูจับ
ไปพิษเจาะให้จ้า
มีตีนผอมเลย
พ่อยางงูขุนเหยี่ยวไปสมัครกันนี่
คำซ้ายจากถ้วยแหละ
ชีถ้วย
สี่โอ้ยตายโหลด
เผ็ดแห้งอะไรพี่น้อง เป็นน้ำละฮะน้ำตาน้ำตาอะไร
เอาจะเลื่อนนะ
บไหลบไหลบไหล
อันเด้เอิญคนช่วยเรือเลย
อย่างน้อยเดียวนี้
เออยังหน่อยเดียวนี่
กินก็จะได้มันแต่ว่า
เออ
กินนี่ในลูกเมียให้กินเขาลากินเข้าไปกินนี่สิได้ใหญ่ได้สูงเฮ็ดเวียกสิได้มากๆม่อๆสิบ่ได้ซักซ่า
กินกินเงื่อนเขามันคัก
กินเงินเท่าปานใดแกกินบ่เบิด
เดียดเงินอะไรเงินเนี่ย
เออสามีเออคีเดียดยังไง
แท่นนะ
แป้น แป้นอีก
เดี๋ยวได้ไหมนะต้นให้ดมกับว่าห่อ
นี่ว่าขอเท้าห้องต้นลม บ่เท้า เนี่ยต้นลมจะหอมทั้งมวล เนี่ยต้นลมหอมทั้งมวลจ้ะ เอากันใหม่ๆเนี่ยเลยบ่ หอมทั้งมวล
แม่ กันแหละไปแล้วทุกคนเลย กาสิประมาณนี้เด้อทุกคนเลย เสร็จแล้วมาลาพาจากได้
ก็ปินไปห้าสลัดเนี่ยเป็นไดถ้วยสลัดมันจะมาบ่ทันได้โบก
เออเบิ้งไปไปทดสอบกันเบิ้ง
เออได้ สมามันยังพูดป่วยอยู่แบบนี้
คำใส่บดสี่ถ้วยอะไรใด
มันพิธีพิธันเด้หันข้าไก่
มันมีก้าเด้
อันนี้ของบาวแซงมันบ่นี่ เราบ่มืดเนาะเอาให้อันนั้น
เอาให้เมีย
ภรรยา
บ่แม่นบ่เบิดปะ
โอ้อยากปะยันบ่อิ่ม อืมมึงวังดีได้นี่ กาเสียมดาพาจากเด้อทุกคนเด้อผักกดไลค์กดแชร์ให้น้องเบลนะเด้อผักติดตาม ผักเบิ่งโฆษณาแน่เด้อทุกคนเอ้ย บ๊ายบาย
ของอีหลาผู้ได้เครื่องหมกแตกจะไปอยู่ในผงผ้า
แม่บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายเออ
น้องจัน
<laughs>